สวัสดีนะครับพบรายการ BK maker TV กับผมนะครับ เบิ้มนะครับ ก็มาเล่นเนี่ยครับ ก็ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มา cast ไม่ได้มาเล่นครับ แต่มา cast แต่ว่ามาแบบสร้าง map Five Night ครับผม ก็เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมโหลด map นะครับ ก็ต้องเข้าใจ ก็ลง mod แสงเงากับ Texture Pack Five Night ลงไปนะครับ ทับกัน มันก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็จะสร้างสร้างมันนิดหน่อยนะครับ ก็ถ้าเสร็จแล้วก็จะ cast ทันทีเลยนะครับผม นี่วาง ถ้าผมสร้างเสร็จแล้วก็นะครับ ส่วนใครที่อยากได้ texture pack Five Night นะครับ เดี๋ยวผมให้นะครับกับแมมอ texture pack แสงเงานะครับ โอ้ย ลิ้นพัน เดี๋ยวผมก็จะให้ไว้ใต้ลิงก์นะครับผม เดี๋ยวถ้าผมจบคลิปนี้ใครที่อยากได้ mod ไม่ได้ mod หรอก Texture Pack Shadow อะไรแบบนี้ครับ อะไร Shadow พวกเงาอะครับ ก็ถ้าใครแบบอยากได้ของดีเลยอ่ะ แบบของแท้เลยมาเอาที่ผมก็ได้นะครับ แต่ต้องรู้ชื่อเฟซผมก่อนนะครับ เพราะผมเคยบอกไปแล้ว สร้าง นี่ครับที่ผมสร้างไปนะครับผม ก็เป็นตัวแบบนี้ ผมยังสร้างไม่เสร็จนะครับ แต่ใช้ Texture Pack Five Night นะ ผมสร้างเองเลย ผมก็จะแต่งเติมอะไรไปเยอะนะครับผมแต่ผมแปลกใจนะครับ Texture Pack มันบั๊กหรือไงครับ ดูนะครับ ผมก็งงนะ ทำไมมันเป็นเช่นนี้ เอาไดมอนด์ซ้อนมา หรือว่าทำไมมันเป็นเช่นนี้ครับ พวกสรรพสัตว์ทั้งหลายกลายเป็นพวกซอมบี้ไปหมดเลยเอาบินดิ เอาบินไม่ได้เอาเดินไปก็ได้ นี่ครับ ดูหมูนะครับ ดูหมูนะ ผมตีแล้วเสียงมันจะเป็นไงดูครับ ดูเห็นไหมครับ ตีมันแล้วกลายเป็นซอมบี้ครับ นี่ข้อเสียนะครับ แต่ข้อดีครับก็เยอะอยู่ ข้อดีก็เป็น texture pack Five Nights แถมตัวละครก็เพิ่มขึ้นมานะครับ ผมขี้เกียจเสกครับ ขี้เกียจเสกนะครับ ไอ้พวกเนี้ยครับ ไอ้พวกไข่เนี่ย ไว้ค้าง คุณจะเข้ามาทำไม ร้าน Five Nights ของผมมัน คุณไม่ได้ใส่ texture pack นะโตะ มันก็ดูไม่ดี
ใช่
ปัญหาคือโต้ไม่ได้ใส่ texture pack เป็นไง ไม่ได้ใส่ texture pack มันเป็นรูปไง
คุณเห็นผมวางเป็นรูปแหละ
ก็เป็นแบบ texture pack Five Nights ไปเลยอะ
โอเค
คุณครับต่อไปไหนน่ะ คุณต่อไม่ตรงบล็อกนะ อันนี้ก็เป็น map ของผมนะครับ ก็มาสร้างเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ เดี๋ยวผมให้ลิงก์โหลดไปโต้ อย่าให้ลิงก์โหลด เฮ้ย จะต่อปิดตรงนี้ทำไม สามช่องนี้ไม่ต้องนะ เนี่ย สามช่องนี้ไม่ต้อง คุณครับ คุณเอาสีดำหมดเลยเหรอครับ ผมเว้นตรงกลางเลยนะครับผม มันต้องมีตรงไอ้นี่ด้วย ที่ผมทำไว้เนี่ย นี่ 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 เดี๋ยวคุณไปเซฟก่อนนะ
คุณเห็นผมใส่ชุดยัง
ไหนครับคุณ
ใส่ชุดไดมอนด์
ผมไม่เห็นคุณใส่เลย คุณเห็นผมใส่ชุดไดมอนด์ใช่ไหมครับ คุณมาดูนี่ครับ ผมใส่ชุดอะไร มาดูครับ มาดู
ชุด ไหน
คุณมาดูที่ตัว texture pack ของผมครับ คุณจะเห็นครับ ดูครับ นี่ครับ เป็น นี่ดูครับ เราคิดว่าเราจะเป็นแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวพอไปดูอย่างนี้ครับ เป็นหน้าเฟดดี้อยู่เลย ดูดิ เห็นไหม ไป save ในก่อนครับ ไป save ในก่อน ไป save ที่เตียงนอนในกันมา ไป save ที่เตียงนอนใน มานอนครับ มานอน นอนครับ เอาตื่นมา เอาใครมันทุบเตียงผมเนี่ย ไอโต้มึงจะทุบเตียงกับผมทำไมครับ อย่าพูดตูนะครับ ตู นอน โต ก็เซฟแล้วนะครับผม
ใช้ประมาณ
นี่ ก็จะไปสร้างต่อเลยนะครับ นี่มารีวิวนะครับ มารีวิว Texture Pack กับ เดี๋ยวก็จะให้ลิงก์ไว้ด้านใต้นะ เดี๋ยวถ้าผมเสร็จ map ผมอะไร ผมก็จะ cast ทันทีเลย ผมจะให้น้องใส่ Texture Pack Five Night ลงไปด้วยนะ เปลี่ยน Diamond Sword ก่อน นี่ นี่เป็นแสง ตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะโหลด map มาเลยนะครับ Five Night 4 แต่ผมว่าไม่เอาดีกว่า เอาไอเดียผมดีกว่าเยอะเลยนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะหาว่าผมโหลดนะครับผม ไม่มีให้โหลดทั้งนั้นนะครับ ผมสร้างเอง กับมือผมเองเลยเนี่ย ส่วนใครที่ไปดูของน้องผมจะเป็น Texture Pack แบบกระหลัวกระหลัวนะครับ ก็คือมันยังไม่ได้ใส่ Texture Pack Five Night เลยครับ มันก็คิดดูสิครับ ไอ้พวกนี้มันไม่ได้ใส่ Texture Pack มันจะเป็นสภาพไหนครับ ไม่ได้ใส่ Texture Pack ก็คงเละเลยอะ
ครับ อันนี้เป็นรูปยังไงอ่ะ
อ้าว ใครมันทุบไฟออกเนี่ย บอกอย่าทุบดิ
อันนี้เป็นรูปยังไง
เป็นรูปไฟของผมครับ ไฟแบบแก้วครับ ผมครับยาครับผมครับ
นี่ ผม มองหน้าคุณเป็นหน้าเฟรดดี้
ไหนอะ
เนี่ย
มานั่งนี่นะครับ
นี่ครับ
พอดีผมไปไม่ได้ครับ มานั่งนี่ครับ
เนี่ย Texture Pack
ของคุณมีแสงเงาไหม อ๋อ มันทับกันนะดิอย่างเงี้ย คุณจะกบทำไมครับผมอยากรู้จริงๆเลย ผมบอกให้เว้นประตูไว้คุณก็ทำ แบบ นะที่คุณถืออยู่อะสอดไว้ตรงกลางมันจะได้ ผมก็จะดูเป็น Texture Pack Five Night ทันทีเลย เดี๋ยวถ้าทำเสร็จก็จะ cast เลยนะครับ คาดว่าน่าจะเสร็จไม่เกินวันนี้ครับ เพราะว่าผมทำกันเยอะครับ ทำกันเร็วด้วย ไม่ใช่ว่าเล่นนะครับ ทำกันเร็วชิบหายนะครับ เป็นยิ่งกว่า The Flash อีกนะครับ ปราสาทผมแค่ไม่กี่ part ผมก็สร้างไปแบบ
คุณครับมานี่ก่อนครับ
ผมว่าผมไป cast ดีกว่านู้นนะ
คุณครับนี่ก่อนครับ เดี๋ยวผมขอยืมก่อนนะ ผมจะดูว่าผมมองอะไรอยู่
ครับ
อ๋อเข้าใจ
แล้วคุณมองอะไรอยู่ครับ <laughs> คุณมองเป็นรูปหมี ห้ามถูกป้ายออกเฮ้ย อยากโดนใช่ไหมครับ ห่างจากรูปไปเลยครับ รูปอะ อย่ามายุ่งกับรูปผม
ช่วยกันวางหน่อย
เฮ้ย เมื่อกี้แม่งมีรูปใหม่มาด้วยไหม นี่
รูปแบบ
อ๋อ รูปไอ้ที่อะไร เลื่อนเลื่อนเกาหลีอะไรน่ะ
รูปเรื่องเกาหลี
เฮ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ย
รูปแหละ
รูป ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรวะ เฮ้ย เมื่อกี้ได้
เอาพี่บอกทุบออกไปทำไม
เฮ้ย อย่าทุบแหลกดิ เผื่อได้แล้ว เดี๋ยวเสีย มานั่งทำเลย โอ้โห จะตีทำไมก็ไม่รู้ กว่าผมจะหาได้แต่รูปหนึ่งนะ เฮ้ย ได้
รูปแหละ
ก็รูปไฟไนท์อะครับ แต่ว่ามึงดู คุณดูสิครับ คุณดู
อ๋อ มันให้วางประกบข้างอีกรูปนึงที่คุณไอเนี่ย
งั้นผมขอตัดตรงนี้ไปเลย ขอตัดเป็นตรงที่ว่าวางป้ายไปเลยดีกว่า ผมทุบตรงนี้ออกเลย คุณครับทุบฝั่งนี้ออก
รูปแล้ว
ไม่ต้องแล้วครับ ผมทุบแล้ว
ต้องใช้ฝั่งใหญ่ๆนะครับเนี่ย
พึ่งครับ อย่าพึ่งครับ เดี๋ยวผมดูก่อนครับ มันขนาดไหนดีอะ ครับ คุณวางครับ
วางอะไรครับ
วางฝั่งเนี้ยครับ เดี๋ยวผมไปต่อไปอีก เอ้ย คุณทำอะไรของคุณเนี่ย ใช่เวลาเล่นไหมเนี่ย
ลืมใส่ไอ้นี่ดู
ถ้ามันหายเมื่อไหร่นะ นั่น
โทษที
น่ะ เป็นอีกแล้ว
เดี๋ยวทำคืนให้ เฮ้ยได้แล้ว
ไหน
วางครั้งแรกก็ได้ครับ
เอ้า แต่มันวางตรงนี้อะดิปัญหา คุณนี่เล่นอะไรปัญญาอ่อน อะไรอะรูปอะไรเนี่ย รูปใหม่เว้ย
ไหน
<laughs>
เฮ้ยเอา texture pack ใส่ลงมามั่งเด้
เนี่ย รูปอะไรไม่รู้
เฮ้ย รูปไมค์ครับล่ามังกร
เฮ้ย
เอาเหอะ
เฮ้ย แต่อันนี้มีแบบ
ผมครับเอา texture pack ใส่มาให้ผมมั่งสิครับผมจะได้รู้
เดี๋ยวผมใส่ให้ เอาครับ อะไรเกาหลีอีกแล้ว
รูปอะไรอะ
ไปต่อ งั้นก็ part นี้สำหรับแค่นี้นะครับ ไม่ได้ part หรอกครับ มาเล่นๆนะแค่นั้น ขอบคุณครับ